และนี่คือหนึ่งในวิธีการแก้ทางโบบารอนได้แบบ 100% ด้วยตัวละครของโอเมนครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงพร้อมกับวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกม ของตัวละครโอเมนใน patch ปัจจุบันรวมถึงวิธีการแก้ทางโบบารอนตัวโกงในตอนนี้แบบถึงพริกถึงขิงนะครับ เป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในตัวเกมนะครับ ทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงที่ควรจะใช้เวลาเอาไปเจอโบบารอนหรือว่าไปเจอตัวอื่นก่อนนะครับสำหรับใครที่รู้วิธีการออกรูนไอเทมพลังแฝงของโอเมนอยู่แล้ว สามารถกดข้ามตรงนี้ไปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่กดข้ามเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับ ทุกคนจะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> มาอย่างแรกเลยครับการออกไอเทมของโอเมนตัวละครแก้ทางบารอนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมขอ 30 วิได้ปะทำไมโอเมนถึงแก้ทางบารอนได้นะครับ ง่ายๆโอเมนมีสกิล2ลด damage ประมาณ 60% ulti จับโดนปุ๊บ damage ลดลงอีก 20%แล้วเวลาสู้เวลาตีเวลานัวเนี่ยถ้าจับโดนกดสกิล2ตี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 ครับบารอนมัน generate หรือว่ามันสร้างเกราะได้เยอะจริงโอเมนเนี่ยมันตีเป็น true damage นะครับและไอเทมที่มันออกเนี่ยก็จะเป็นแบบตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอะไรแบบนี้ด้วย เพราะงั้นทำให้บารอนไม่มีสิทธิ์แม้จะสู้ 1-1 ได้เลย ถ้าสกิลเราครบ 1 2 ulti ครบยังไงมันก็สู้ไม่ได้ครับยกเว้นแต่มันเรียกเพื่อนมาช่วย อันนั้นก็จะลำบากนิดนึงแต่ก็ นั่นแหละครับ ถ้าไม่ใช่ฟลอเรนติโนหรือมีน่ามากดดันในช่วงต้นเกมก็ทำอะไรเราไม่ค่อยได้หรอกประมาณนี้อ่ะต่อมาครับไอเทมของโอเมน อย่างแรกเลย การออกไอเทมโอเมนเนี่ยจริงๆมันออกตามสถานการณ์นะบางคนออกเป็นรองเท้าตีเร็วก็มีรองเท้าเกราะก็มีรองเท้ากันซีซีก็มีแต่ถ้าเจอบารอนครับออกรองเท้ากันซีซีไปเลย มันจะได้ลด damage เวทแล้วก็ต้านสถานะที่แบบบารอนดึงชักเข้าชักออก stun สกิล2อะไรเงี้ยลดได้เยอะนะก็ออกมากันครับ ชิ้นที่ 2 ที่จะออกครับ จริงๆเนี่ยถ้ากลัวตายจริงๆเนี่ยสามารถขึ้น Belt of Clarity ก่อนได้นะแต่ผมว่าเราเอามาไล่กระทืบไล่บี้มันด้วยในช่วงต้นเกมเพราะบารอนถ้ามันยืน offlane ชนเรา มันจะเก่งในช่วงกลางเกมครับ แล้วต้นเกมเนี่ยมันมี damage นะ แต่มันไม่พอจะฆ่าเราหรอก ผมบอกเลย เพราะงั้นเนี่ยออกมาเป็นทารอนเลย ไอเทมหากินของเราจะเป็นทารอนนะครับ เอามาเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มความเร็วในการโจมตี ดูดเลือด 10%และที่สำคัญตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด 8% ของ HP ศัตรูนะครับ cooldown แค่ 0.3 วิเท่านั้นนะครับ cooldown น้อยมาก แล้วต่อไปเนี่ย ถ้าเป็นปกติไม่ได้เจอพวก damage เวทอะไรเงี้ย ชิ้นที่ 3 ยังไงก็จะเป็นเกราะ เขาเรียกว่าเกราะสะท้อนนะครับ Mail of Pain แต่ครับถ้าเจอไอ้บารอนผมขึ้นเป็นอันนี้เลย ผมขึ้นเป็นทรอยเลย เพราะบารอนจะเป็นตัวละครกระจอกมากๆ ถ้าเจอคนที่ออกทรอยเร็ว ออกทรอยก่อนหรือออกต้านเวท เพราะบารอนเนี่ยมันเป็นตัวละครเวทครับ damage ส่วนใหญ่จะมาจากเวทแล้วพุ่งตีสายฟ้าฟาดสายฟ้าฟาดอะไรเนี่ยจากเวท แล้วคิดดูว่าถ้าเราขึ้นทรอย เราจะมีลด cooldown เราจะมีกันเวท เราจะมีเลือดมากขึ้นนะครับ แล้วสกิลติดตัวก็เพิ่มเกราะเวทไปอีกทำให้บารอนที่แบบพุ่งตีกับเราเนี่ย ถ้ามันโดนเราจับแล้วอ่ะมันตีเราเบาลงอยู่แล้วใช่ป่ะโดนสกิล2เบาลงไปอีกแล้วเรามีทอยอีกอ่ะตีไม่ตายครับยังไงก็ตีไม่ตายต่อให้ late game บารอนเป็นเทพแล้วตามไฮไลท์ไม่รู้ไฮไลท์แอดมินมันตัดลงหรือเปล่านะแต่นั่นแหละครับ เราไล่ตีมันในตอน late game เนี่ยมันก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าเราแข็งปัดเลยนั่นเองนะก็เป็นไอเทมที่ควรจะออกถ้าเจอบารอนและยิ่งเจอป่าเป็นเวทเช่นป่าเป็นเพนป่าเป็นคีล่าอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าป่าเป็นมาจ้าอะไรเงี้ยการออกทอยมาเป็นสิ่งที่ควรจะออกมากๆนะก็ออกมาก่อนนะแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้หลังจากออกทอยเสร็จครับก็อย่าลืมเติม damage ของเราที่ขาดหายไปด้วย The Diminisher นะครับเพราะอันนี้เนี่ย Diminisher เนี่ยมันเป็นไอเทมที่ดีมากบวก damage บวกลด cooldown บวกพลังชีวิตแล้วก็เวลาใช้สกิลโดนศัตรูศัตรูจะวิ่งช้าลงหรือว่าโดน slow แล้วก็เราก็จะอึดขึ้น แล้วการกดดาบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือกดจึ๊บไปหนึ่งทีเนี่ยเราก็จะอึดขึ้นนะครับเวลากดใช้อึดขึ้น 40% เอาง่ายๆ Omen สกิล2ถึกขึ้น 60% ulti ถึกขึ้น 20% ดาบถึกขึ้นอีก 20% เวลาใช้สกิลโดนศัตรูและถึกขึ้นอีก 40% เมื่อกด เพราะงั้นเวลาใช้ดาบอันนี้ก็มีเทคนิคเหมือนกันว่า ถ้าจะใช้ดาบเราอย่ากดดาบพร้อมกับสกิล2ถ้าไม่จำเป็น ยกเว้นกรณีเดียว ไม่ทันได้ตั้งตัวศัตรูแม่งอยู่ๆก็สาดสกิลปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใส่เราแล้วเราแบบทำอะไรไม่ถูกเราก็กดดาบแล้วกดสกิล2มันจะกัน damage ไม่ได้ 100% นะต่อให้สกิล2กัน damage 60% ก็ตามนะครับแต่ว่ากัน damage สูงสุดของเกมนี้น่าจะได้ประมาณ 90% ถ้าจำไม่ผิด 90% อ่ะก็ยังโดนอยู่สมมติอัดมา10,000ก็โดน 1,000 ยังไงก็ไม่ตาย <laughs> บอกเลยยังไงก็ไม่ตายนะครับแต่ว่าถ้าไม่กดพร้อมกันก็มันกัน damage ได้ 80% เช่น กดสกิล2แล้วกดสกิล1ดึงศัตรูมาแล้วตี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 อันเนี้ยมันก็มีการ damage จากไอ้ดาบ Diminisher อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการ damage จากสกิล2อะไรใน 60% มันก็รวมเป็น 60 20 ก็เป็น 80 แล้วอะไรเงี้ยก็กดไป ulti สกิล2ก็ยืนตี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 พอสกิล2หมดก็กดดาบแล้วก็ตีต่อมันก็จะอึดต่อประมาณนี้ก็แบ่งกันใช้แบ่งกันเลือกประมาณนี้นะครับต่อมาชิ้นที่6เอ้ยชิ้นที่5ชิ้นที่6เนี่ยมันแล้วแต่สถานการณ์ละตอนต้นเราออกกันเวทแล้วใช่ปะถ้าไม่มีตัว damage เขาเรียกว่าไม่มีตัว damage กายภาพเลยอะไรเงี้ยก็ไปออกของแท้งเป็นของแท้งเวทล้วนๆเลยก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีนะครับก็จะเป็นให้เลือก2อย่างก็คือ Mail of Pain กับ Shield of Loss แต่ผมว่าถ้าเจอบารอนออก Shield of Loss คุ้มกว่าเพราะ Mail of Pain มันก็ช่วยเพิ่มอะไรได้เยอะนะราคาก็ถูกแต่ว่ามันสกิลติดตัวของมันเนี่ยก็คือจะสะท้อน damage เมื่อโดนโจมตีกายภาพจะสะท้อนเวทกลับไป 15% ถูกปะแต่เกมนี้ผมเจอคีร่าผมเจอคริกซี่แล้วผมเจอไอโบบารอนนะครับมันใช้สกิลหมดเลยเวทอัดใส่เราอะไรเงี้ยออก Shield of Loss คุ้มกว่าเพราะมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนลดความเร็วในการโจมตีที่โจมตีใส่เราและลดความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนั่นหมายความว่าศัตรูอะไรก็ตามที่โจมตีใส่เราเนี่ยมันจะโดนเรา slow แล้วก็ตีเราช้าลงนะครับก็มันจะลำบากมากในการฆ่าเราไม่จะเป็นคีร่าไม่จะเป็นบารอนนะครับคิกซี่ไม่นับละกันแต่ถ้าคิกซี่ใช้สกิลโดนเรานะครับใช้สกิลโดนเราปุ๊บ ก็คิกซี่ก็จะวิ่งช้าลงไปหรือว่าแบบถ้าตีปกติสกิล2กดปุ๊บศัตรูตีมามันติด slow บวกกับอันนี้ก็ slow จัดก็วิ่งหนีเรายากไล่ฆ่าได้ดีขึ้นเอามาไล่กระทืบบารอนเลยเซตที่ผมแนะนำวันนี้นะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับเป็นเกาะเกิดก็ได้ครับสำหรับคนที่กลัวจะตายนะครับแต่ใครไม่กลัวตายก็ผมก็แนะนำเกาะเกิดอยู่ดีครับแม่งไม่มีอะไรให้ออกแล้ว หรือว่าแบบอาจจะแบบเอานี้ก็ได้เรากดคู่ได้นะกดดาบเสร็จก็เปลี่ยนดาบไปกดใช้เป็นอันนี้แต่ว่าก็ step Pro League เกินไปปะไม่เอาดีกว่านะครับเอาเป็นแบบนี้ดีกว่านะประมาณนี้สำหรับเซตไอเทมอาจจะอธิบายนานหน่อยนะทุกคนเพราะว่าอยากให้ทุกคนโอ้โหไอเทมกวนตีน <laughs> อยากให้ทุกคนได้เข้าใจจริงๆว่าการออกของแก้ทางของตัวละครเนี่ยออกยังไงนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เจอบารอนก็อย่างที่บอกว่าตาม top เซิร์ฟได้เลยครับ ก็จะเป็นเซตประมาณเนี้ย อันไหนดีอันไหนที่ดูง่ายๆดีอู้ตอนนี้ก็มีคนเล่นเซตแก้บารอนกันเยอะนะประมาณนี้ก็ได้ครับประมาณนี้ก็ได้แล้วแต่สถานการณ์นะครับพลังแฝงเป็นอันนี้ครับเร่ง damage อันนี้เป็นเจาะเกาะแล้วก็เป็น Holy Summoner สาเหตุที่ออก Holy Summoner มาเพราะว่าเวลาเราตีศัตรูครบ3ครั้งมันจะเรียกพูดน้อยคอยรักอันนี้มานะครับเรียก Holy มาไอ้ Holy เนี่ยมันจะช่วยเราตีครับและ Holy จะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดศัตรูก็คือจิกทีนึงอะลดไป2เลือด 2% จาก HP สูงสุดแล้วก็ยิ่งเราตีเร็วมันยิ่งแจ๊ะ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 ได้เร็วแล้วเวลาเราตี passive เต็มอ่ะเราจะวิ่งเร็วแล้วก็ตีเร็วขึ้นมันทำให้คุ้มมากๆกับโอเมนนะครับได้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดจากดาบทารอนได้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดจาก Holy Summoner และ Holy Summoner ได้ผลจาก passive ของเราที่ติดตัวอยู่แล้วแล้วก็ไอเทมต่างๆของเราอยู่แล้วยังไงออกอันนี้ก็คุ้มนะฮะเร่งแรงมากๆเลย <laughs> ตีบารอนยิ่งคุ้มแล้วอันนี้ก็เอามาเป็นฆ่าศัตรูตายได้เลือดแต่ไม่ได้ mana นะตัวมันไม่มี mana แต่ได้เลือดก็คุ้มแล้วนะครับแล้วก็เอาเป็นอันนี้ Bone Cutter ก็ทำให้เราเนี่ยลดสถานะจากพี่น้องเป็นเพื่อนอะไรวะแปลกๆแล้วลดสถานะจากเขาเรียกว่าโดน stun น้อยลงโดนศัตรู slow น้อยลงกูเป็นอะไรเนี่ยสมองกูเบลอหมดแล้วไม่ได้ลงคลิปมาเกือบ2อาทิตย์นะครับต้องขอโทษด้วยไม่ได้ทำคลิปนานอาจจะพูดติดๆขัดๆแล้วก็ rune เป็น Awake Spirit Dragon Claw ประมาณนี้นะครับเร็วตีเร็วแล้วมีโอกาสคีแล้วก็วิ่งไล่กระทืบศัตรูนะประมาณนี้เลยในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับในส่วนวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่ายังไงตามฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับอยากถึง 900,000 sub แต่ว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปขอโทษครับ <laughs> เดี๋ยวจะรีบลงนะทุกคนอ่ะก็ขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาแนะนำแนวทางการเดินเกมของ Omen ใน patch ปัจจุบันว่าเล่นยังไงเดินประมาณไหนมี combo อะไรบ้างนะครับทำไงให้เก่งแล้วก็ที่สำคัญ ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่แก้ทางโบบารอนไม่ว่าจะเป็นป่าหรือ offlane ได้ดีมากๆนะครับเพราะความสามารถของมันเนี่ยสู้ได้เกือบทุกตัวในเกมยกเว้นฟลอเรนติโนนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าโอเมนเล่นยังไงนะครับแต่ย้ำอีกรอบเวลาเล่นโอเมนไม่ค่อยน่าจะหยิบมาเจอมีน่ากับฟลอเรนติโนสักเท่าไหร่เพราะมันแพ้ทาง นอกนั้นเนี่ยหยิบมา1-1ได้สบายๆครับ ประมาณนี้เปิดมาต้นเกมผมอัพ skill 1มาเนี่ยแล้วก็พยายามเคลียร์ creep แต่ว่าเวลาเคลียร์เนี่ยเห็นว่าถ้าผมลัด creep ได้อะไอ้2ตัวที่เป็นทหารราบอะผมจะได้เงินประมาณ45 บาท แต่ว่าถ้าลัดไม่ได้ได้แค่35 แล้วก็ได้ EXP น้อยลงด้วย เพราะงั้นเวลาเล่นพยายามลัดให้ได้ครับจะได้รวยๆแล้วก็ได้เวลเยอะขึ้นด้วยประมาณนี้ แล้วก็ต้นเกมก็ ไม่ต้องบวกอะไรเยอะต้องบอกนี่โอเมนเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะอ่อนก่อนเวล4นะครับเนี่ยไม่จะไปบวกกับเขาเยอะครับติ๋มๆไว้ก็ได้ไม่ต้องรีบบวกอะไร แล้วก็พอเวล4ก็จับเขากด skill 2อึดๆแล้วก็ทุบๆๆๆเดี๋ยวเขาก็ตายแล้ว <laughs> เล่นง่ายนะเขาเดินมาผม flick หนีเลยนะ คือไอตัวละครของ Bolt Baron เนี่ยเป็นอดีตกอด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะใช่อดีตกอ ช่วงต้นซีซั่นหรือช่วงนี้เวลาผมกดก็จะเจอพวกแบบนี้ครับ พวกอดีต rank สูงๆมันจะมาไล่กระทืบคุณนะครับบอกเลย ก็เล่นประมาณนี้ในช่วงต้นไม่ต้องทำอะไรมากเคลียร์ wave creep ใช้ skill 1ดึงพุ่มไปผมไม่รีบนะต้นเกมรอเวล4เราค่อยบวก skill โอเมนอธิบายง่ายๆครับเวลาตีปกติจะได้ stack ครบปุ๊บเราจะวิ่งเร็วตีเร็วแล้วก็เวลาตีเนี่ยมันจะลด cooldown skill 1 skill 2ให้2เอ้ยให้1วินะครับทั้ง skill 1 skill 2เลยแล้วก็ตี true damage ด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะตีเบิ้ลหรือว่าตีได้2ครั้งอะแต่ว่า damage ครั้งที่2จะลด cooldown ลงเอ้ยลด damage ลง 50% ประมาณนี้นะครับเนี่ยเวลาบวกก็ skill 1จับ ulti ชนแล้วก็กด skill 2เพื่อเพิ่มความถึกแล้วก็ จริงๆอยากให้ตีต่อนะถ้ามีเลือด <laughs> ไม่มีเลือดก็วิ่งหนีได้ ไม่มีเลือดก็วิ่งนะจ๊ะไม่ต้องบวกแล้วก็เวลาใช้ skill หมดแล้วในช่วงต้นเกมนะครับตัวเราไร้ประโยชน์มากๆครับกลับบ้านหรือว่าไปฟาร์มก็ได้อันนี้แล้วแต่สถานการณ์ที่จะมองไว้และสำหรับผมเนี่ยการเล่น offlane ของโอเมนผมเล่นมาบ่อยละก็ส่วนตัวถ้าคิดว่าไม่มีใครมาฆ่าเรามอง minimap แล้วว่ารอดเนี่ยก็เคลียร์ creep เอา objective เคลียร์ creep เอา objective แค่นี้ครับไม่ต้องบวกเยอะ ไม่ต้องเล่นเยอะ ถ้าเจ็บมากกลับบ้านไปรีเลือดเจ็บไม่มากเก็บยาหลังป้อมแล้วก็ไปหาเงินหาทองต่อได้นะครับประมาณนี้ ไม่ยากอะไรนะแล้วก็ skill อย่างที่บอก passive เป็น เก็บครบตีเร็ว วิ่งเร็วตี true damage ลด cooldown skill 1 skill 2 skill 1เป็นการดึงศัตรูเข้ามาครับดึงศัตรูเข้ามาแบบ ดึงสักทีไม่ดึงสักที <laughs> ดึงปุ๊บศัตรูติด slow แล้วก็ยิ่งอัพเยอะเนี่ยเวลา slow ยิ่งเยอะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ slow ยิ่งมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ผมมาดัก ไม่ได้วิ่งไปบวกนะรอเขาวิ่งมาครับ ดึง stun slow นิดนึงแล้วก็จับแล้วก็ตีครับเปิด skill 2เพิ่มความอึด ulti จับศัตรูโดนตัวที่โดนจับเนี่ยจะโดน5วิแล้วเราก็เรียกว่าโดนตีเบาลง 20% ประมาณนี้นะครับเวลาเล่นก็ตัวเราพูดตรงๆผมเรียกว่าตัวไม่ค่อยใช้สมองเยอะ <laughs> ไม่ได้มาวิ่งทุบๆๆๆตายแค่นั้นนะครับประมาณนี้คิดว่าเล่นยากไหมผมว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายเกือบที่สุดในเกม ROV ละสำหรับโอเมนนะฮะ เคลียร์เสร็จอ่ะสมมุติเราเจ็บมากๆก็สามารถที่จะกลับบ้านไปรีเลือดได้นั่นเองนะครับก็ ไม่ต้องฝืนตัวเองขนาดนั้นนะครับทำไมต้องฝืนตัวเองขนาดนั้นด้วยบีนะไม่ต้องฝืนนะเจ็บก็กลับไปรีเลือดแค่นั้น เสร็จปุ๊บกลับมาก็บวกต่ออ่ะแล้วก็ skill 2เวลากดอย่างที่บอกไปว่าเราจะอึดขึ้นเราจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยเวลากด skill 2สามารถใช้ได้ทั้งรับตีนหรือว่าวิ่งเข้าไปเปิดแบบมันอยู่อีกนิดนึงแต่ไปไม่ถึงอ่ะก็กด skill 2วิ่งเร็วนิดนึงแล้วก็ไปดึงมาได้ ulti จับศัตรูศัตรูตีเราเบาลง 20% ก็ไอ้ skill 2อ่ะถ้าจนเต็มอ่ะมันจะอึดขึ้น 60% ulti จับโดนอึดขึ้นอีก 20% รวมง่ายๆแบบไม่ต้องเอาคำนวณเปอร์เซ็นต์ส่วนต่างอะไรเงี้ยก็อึดขึ้น 80%พูดตรงๆว่าบารอนก็บารอนนะครับมันไม่ได้ตีเป็น true damage มันไม่ได้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเวอร์ขนาดนั้นจับได้เคี่ยนได้มันตายครับ จังหวะนี้ก็อยากไปช่วยนะแต่ช่วยไม่ได้ก็รอดักบารอนครับเนี่ยเห็นไหมเวลาผมเล่นเคลียร์ wave creep เดินเติมเคลียร์ wave creep เดินเติม จริงเราสามารถที่จะเคลียร์ creep ตรงนี้แล้วก็เคลียร์ตรงกลางอีกทีได้เหมือนกันนะครับแล้วกูดึงว่าวทำไมวะเนี่ย สามารถเคลียร์ได้แล้วก็เคลียร์กลางก็ได้แต่ว่าผมไม่เคลียร์ให้ mage มาเคลียร์ดีกว่าแล้วเราลงไปเคลียร์ข้างล่างไม่งั้นถ้าเราเสียเวลาเคลียร์กลางครับเราเคลียร์กลางได้เราได้เงินจริงแต่ลงมาล่างเนี่ยล่างอาจจะเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้วก็ได้นะครับ นี่มันไม่ยอมหนีไปไหนอดีตกอเขาเปรี้ยวอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ตีเราโดนทีละ148 148เมื่อกี้ตอนเรากด ulti กับกด skill 2นะครับก็เรียกได้ว่าบารอนทำอะไรเราไม่ได้แน่นอนครับถ้าเราจับโดนนะ <laughs> สบายๆนะเล่นตัวนี้ไม่ต้องเครียดอะไรมากครับ คีล่ามาเห็นไหมโดนอะไรก็ตามกด skill 2ครับคิดอะไรไม่ออกกด skill 2ไว้ก่อนครับใกล้ตายกด skill 2แล้วสวนแค่นั้นแหละ แล้วทำไมเขามาเยี่ยมผมเยอะจังวะงง เคลียร์ creep เสร็จแล้วกลับบ้านผมไม่ได้กลับแล้วนี่ลิกเตอร์งัด กด skill 2ครับเพื่อเพิ่มความอึดตีตีตีแล้วรีบกด skill 2แม่งกดไม่ทัน กดไม่ทันไอ้เวรพระเจ้าช่วยลิกเตอร์บ้านพ่องเอา execute มาจะรั่ว อันนี้ผมพลาดเองผมคิดว่าเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้นึกคิดว่าได้ act ได้บอกโชว์ลูกเพจแล้วผมรอดเพราะว่าผมมี skill 2ครับแต่เปล่า execute พารั่วนะฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นไอเทมที่ผมออกนะครับในตอนนี้เนี่ยจริงๆไอเทมลิกเตอร์ตาม top เซิร์ฟส่วนใหญ่จะเป็นรองเท้ากันซีซีทารอนแล้วก็เกาะสะท้อนใช่ไหม แต่ว่าเกมไหนก็ตามครับที่เจอบารอนยืน offlane ชนกันเนี่ยผมแนะนำนะว่าออกกันเวทออกทรอยอะไรพวกนี้จะดีกว่าเพราะบารอนจะเป็นลูกไก่ในกำมือเราอย่างแน่นอนครับถ้าเขาไม่เรียกเพื่อนมารุมกระทืบยิ่งเกมที่แบบ ป่าก็เป็น mage แบบเนี้ยป่าเพนป่าคีล่านะครับป่าบารอนแล้วก็ offlane ก็เป็นเวทเวทอะไรเงี้ยออกทรอยมาสบายครับสบายแน่นอนฮะ เราจะออกของตามสถานการณ์ด้วยนะทุกคนนะเราจะแบบไม่ออกตามใจฉันไม่ออกตาม top เซิร์ฟขนาดนั้นนะครับ เราก็ไม่ทำอะไรเลยครับเดินเคลียร์ creep ครับ เคลียร์ wave creep เตะปูเตะ creep อะไรเงี้ยหาเงินไปเพราะตัวละครเราต้องบอกว่าผมใช้ว่ามันเก่งใน fight ใหญ่ก็เหมือนกันสามารถจับตัวใดตัวหนึ่งได้หรือว่าเก่งสุดคือ 1-1 นะครับ fight ใหญ่มันเก่งแต่ 1-1 คือมันเก่งกว่านะประมาณนี้ เพราะ 1-1 ยิ่งเจอตัวละครที่เรารู้แล้วว่ามันหยิบบารอนมาแบบเนี้ยแล้วมองในเกมแล้วว่าเออบารอน offlane เราก็สามารถหยิบได้เลย โอเมนมันเนี่ยรอดึงเผื่อมันเดินพลาดมาเนี่ยผมก็มาดักครับ เดินมาแล้วอ่ะดึงปุ๊บ พุ่งหลบ พุ่งหลบสมแล้วที่เป็นอดีตก่อเรียก <laughs> สมแล้วสมแล้วมันหลบแบบดิจิตอลเลย skill ไม่โดนผมก็กลัวๆอยู่นะเรียบร้อยครับดึงจับแล้วขมับให้ครับ ให้ดูดิลด damage 20% แล้วกด skill 2โอ้โหอึดอึดมากอึดมากแม่อึดมากแม่ ไม่ไหวอะแม่งคีล่าโคตรแรง นี่ผมขนาดผมมี Belt of Clarity แล้วนะครับผมยังเจ็บจัดเลยนะคีล่าแม่งแรงจริง แล้วคีล่าคนนี้เล่นดีแล้วพยายามปั๊มผมตั้งแต่หลายจังหวะแล้ว จังหวะเมื่อกี้พยายามลงมาปั๊มแต่ตายเอง <laughs> โอ้ ทำดีแล้วเพื่อน คีล่าแม่งรวยด้วยนะครับเกมเนี้ย คีล่าร่ำรวยเงินทองนะ 4,000 5,100 แล้วโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ผู้เล่นน่าจะเป็นคนแรงสูงกันหลายคนเลยแต่ผมรู้แค่คนเดียวว่าไอ้โบบารอนอดีตกอไป search ชื่อหาได้นะครับอดีตนะไม่ใช่ปัจจุบันนะเพราะไอดีนี้ rank ผมก็ยังไม่ถึงกอนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนต้องบอกไว้ก่อน เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะเราเคลียร์ creep เหมือนเดิมวิธีอย่างที่บอกวิธีการเล่นโอเมนอ่ะมันค่อนข้างที่จะง่ายหรือบางคนอาจจะมองว่าน่าเบื่อเลยก็ได้เพราะการเล่นของเรามีอยู่แค่นี้ครับเคลียร์ wave creep เติมเลนเคลียร์ wave creep เติมเลนแล้วก็หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันน่าเบื่อ offlane มันก็แค่แบบแม่งเป็น introvert คุยแต่กับ creep อะไรเงี้ยนะก็เอาจริงๆก็จริงแหละครับเป็น introvert วันๆไม่ทำอะไรกูคุยแต่กับ creep แต่ว่า มันก็เป็นสิ่งสำคัญเนี่ยเราทำ wave creep ไว้ก่อน แล้วเราค่อยไปบวกเราได้อย่างน้อยป้อมเราไม่โดนบุกป้อมเราไม่โดนดันเราได้เล่นด้วยนะฮะถือว่าผมว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วเวลาแก้คีล่าถ้ามันกระโดด skill หนึ่งมาเนี่ยพุ่ง ulti ชนได้เลยเพราะ skill หนึ่งคีล่ามันไม่ใช่ stun นะครับมันเป็นการกระโดดแบบเหมือนกับลากเราเข้าไปใกล้ๆอ่ะเพราะงั้นถ้าเห็นเขาเปิดด้วย skill หนึ่งเราเปิด ulti พร้อมกับจังหวะที่เขาลอยมาหาเราจับโดน 100% ครับ <laughs> จับโดน 100% อันนี้คือวิธีแก้คีล่าเลยโอ้โหมีวิธีแก้ทั้ง2ตัวเลยทั้งคีล่าทั้งบารอนนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นวิธีแก้บารอนก็เข้าไปดึงเขาให้โดนก่อนเขาจะเปิด ulti สวนมาถ้าดึงโดนจังหวะที่ตัวเขาโดนเอี้ยวเข้ามาแล้วอะถ้าเขาไม่มีล้างนะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีแล้วจังหวะที่เขาโดนเอี้ยวเข้ามาติด stun แล้วกำลังเข้ามาใกล้ตัวเราเนี่ยก็จับได้เลยนะครับกับคีร่าเนี่ยจะเปิด ulti ก่อนเลยก็คือจังหวะที่เขากระโดดมาเราพุ่ง ulti ชนเลยแต่กับบารอนเราต้องรอให้เราดึงโดนเขาก่อนค่อย ulti ไม่งั้นโอกาสว่าวสูงเพราะมันพลิ้วครับพลิ้วมากแล้วก็มันมี ulti ที่สามารถที่จะบินชนกับ ulti ของเราได้ด้วยแล้วไม่โดนจับด้วยอันนี้ก็ต้องระวังแต่ว่าที่เห็นผมจับเขาโดนตลอดเพราะว่าผมดึงก่อนครับผมจับขึงแล้วดึงหมออ้อยเขาก่อนนะฮะทำไมมันโหดจังว่าจับขึงแล้วดึงหมออ้อย เจอใครก็อาจจะได้ดึงดึงเรียบร้อยครับจับโดนตะโกนทุบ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 พุ่งพุ่งแม่งพุ่งชิบหายเนี่ยเห็นปะตัวมันพิ้วครับเขามี flicker ด้วยเพราะงั้นโอกาสจับเขาโอกาสฆ่าเขามันค่อนข้างที่จะน้อยครับทุกคน เราก็ต้องหาจังหวะหาเวลาที่จะเข้าหา timing ที่ดีแล้วค่อยเล่นแค่นั้นนะครับ อย่างที่บอกนะเจ็บก็กลับไปรีเลือดเพราะตัวละครเราไม่ได้ดูดเลือดเวอร์เหมือนกับตัวละครฮีโร่ใหม่หลายๆตัวที่เข้ามาในเกม ROV ไม่ว่าจะเป็นพวกบีโลบารอนนะครับแล้วก็อีกหลายๆตัวอะไรเงี้ยมันเด้งเลือดยับยับไอโอเมนมันเด้งเลือดจากแค่ทารอนนะฮะ แต่พูดตรงๆแค่ทารอนก็เทพแล้วครับ เจอดึงจับดึงจับดึงจับเนี่ยยังไงบารอนก็สู้ไม่ได้นะผมมั่นใจ แล้วก็เกาะสะท้อนเนี่ยถ้าเจอบารอนจริงๆเราออกเป็น Shield of Loss แทนเกาะสะท้อนจะดีครับ เพราะว่าไม่ว่ามันจะตีปกติหรือใช้ skill ใส่เราถ้าเรา มีเกราะนะ จะ slow ลดความเร็วในการโจมตีลดความเร็วในการเคลื่อนที่เขาเราจะวิ่งไปหวดเขาไล่ตีเขาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เดินไปดึงดึงขู่ดึงขู่ แค่นี้แหละเอาจริงแค่นี้แหละโอเมน หาจังหวะบวกหาจังหวะดึงหาจังหวะหลบพอแล้วครับ เกมนี้ตัว damage เวทเป็นล้านเลยพี่ แล้วก็แนะนำนะครับ การจับเราไม่ใช่จับแม่งทุกคนนะครับ แบบเนี้ย ถามว่าผมจับไอลิกเตอร์ได้ไหมผมจับได้นะ แต่เพื่อนแม่งอีก4ตัวเข้ามา ผมว่ากูตาย คือต่อให้จับมันได้ แล้วถ้าฆ่ามันได้ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมกลัวฆ่ามันไม่ได้แล้วเพื่อนเราตายหมดตี้อ่ะ แต่จับได้นะ ได้จับก็จะชิบหายกันหมด แล้วเพื่อนก็จะพิมพ์มาในเกมว่า ไม่น่าจับเลยอะจังหวะเมื่อกี้อะฮาฟู แล้วกูก็จะโดนด่านะครับ ก็เลยแนะนำว่าเวลาจับก็เลือกตัวจับหน่อย ไอตัวที่เป็นอมตะ2รอบเนี่ยไม่ต้องจับมันก็ได้นะครับ นี่ก็ยืนรอ แต่เขาแคมป์เก่งในทีมอ๋อเรียบร้อย เปิดไป1ที กด skill 2 กดดาบโคตรอึด บอกเลยกด2กดดาบโคตรอึดแล้วผมถอยมา จริงๆเมื่อกี้น่าจะจับมันสักนิดนึงนะค่อยถอย แบบดึงจับแล้วก็ค่อยถอยอะไรเงี้ย ดีแล้ว ผมว่าดีแล้ว เปิดผิดแม่งก็ซวย แล้วงี้ใครซวย แต่ว่าต้องบอกว่าเปิดแล้วมันดีมากนะ ไอ้ skill เปิดอะ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้ได้ทุกเวลาครับ แล้วแต่ด้วย บางคนนึกจะจับถ้ามันออกมาดีก็ดูดีแหละ แต่ผมว่าผมเคยจับแล้วผลมันออกมาแย่ แพ้เลยอะ ก็เลยไม่ค่อยกล้าเสี่ยงสักเท่าไหร่ครับ แล้วช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น RV บ่อยด้วย ก็เลยแบบ นี่จับแม่ง <laughs> จับ carry ยังไงก็คุ้มครับ แล้วนี่ผมพยายามเดินไปทุบ carry เลย แต่แม่นั่นแหละครับ ขาตาย ผมเดินแล้วผมตี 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 สรุปกูตีอยู่กับที่ ระยำใจ ผมพลาดเองเมื่อกี้ผมพลาดเอง จับ carry แล้วจริงๆไปไล่เคี่ยนยังไงก็น่าจะตายนะสจวต พลาด ไม่ได้เล่นนาน แต่เทคนิคการแก้ทางอ่ะ ผมว่าผมได้อยู่นะครับ ก็ใครอยากเล่นก็ลองไปศึกษา skill โอเมนเพิ่ม แต่อย่างที่บอกมันไม่มีอะไรเลย passive ตีเก็บ stack stack ครบเป็นร่างคลั่งร่างคลั่ง วิ่งเร็ว ตีเร็ว ตีเป็น true damage แล้วก็มีโอกาสตีเบิ้ล แล้วก็ถ้าตีเบิ้ลเราจะได้ลด cooldown skill 1 skill 2เร็วด้วย คือแบบเคยเห็นปะโอเมนตีปั๊บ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  skill 1 skill 2แม่งรี skill 1 skill 2แม่งรีอะไรเงี้ย ก็ดูเวอร์ดีนะครับ skill 1อย่างที่บอกถ้าเราอัพ skill 1นำเราจะได้ damage มากขึ้น เปอร์เซ็นต์ในการ slow มากขึ้น แล้วก็ระยะเวลาในการ slow มากขึ้น แต่ถ้าเราอัพ skill 2นำเราจะอึดขึ้นแค่นั้นเลยครับ แต่บอกเลยนะ อัพ skill 2นำคุ้มกว่า เพราะ skill 1อ่ะมันดึงมามันเพิ่มระยะเวลา slow เพิ่มเวลา slow ก็จริงนะครับ แต่ว่า เวลาเราบวกจริงๆอ่ะเราดึงปุ๊บเราจับ มันไม่ได้ slow อะไรขนาดนั้นหรอกครับ มันโดนเราจับแล้วนะ มันก็วิ่งหนีไม่ได้ แล้วก็ไล่เคียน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  skill 2กดปุ๊บวิ่งเร็ว เราอึดขึ้นศัตรูที่ตีเราเนี่ยจะวิ่งช้าลงด้วย เวลาตีเราถ้าเป็นตีครั้งแรกนะ จะโดนแบบสะท้อน damage กลับไปแล้วก็วิ่งช้าลง <coughs> แต่ damage ก็ไม่ได้เยอะหรอกที่สะท้อนเอาจริง นิดเดียวนะกระเจี๊ยกเดียว ulti ก็จับศัตรูไม่มีอะไรเลย จับติด stun นิดนึงแล้วก็โดนศัตรูวิ่งเล่นกับเราอะนะครับ และผมขอแนะนำนี่เลยครับพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดณตอนนี้ การันตีผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 300,000 คนครับ สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลดสำหรับคนดูช่อง JOP นำไปใช้ลดเพิ่มได้อีก เปย์คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นครับ สุดท้ายนี้สำคัญสุดๆเลยนะครับ ตอนเติมครับ อย่าลืมครับใส่ Code JOP เข้าไปเขาจะได้รู้มาจากผมครับ และจะได้จ้างผมต่อนะครับ นี่สำคัญมากๆนะครับสำคัญกับปากท้องผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปดูในเกมกันเลยครับ ก็แนะนำว่าหยิบโอเมนมาได้เกือบทุกเกม ยกเว้นเกมที่เจอตัวละครแบบฟลอเรนติโนมีน่าอะไรเงี้ยนะครับ เราจะโดนแก้ทางยับไปหน่อย แต่จริงมีน่าก็แก้ทางเราได้แค่ช่วงต้นเกมกลางเกมนะครับ late game ไม่ค่อยได้แล้ว พุ่งไปจับโดนแต่ไปจับลิกเตอร์จะรั่ว ไม่เป็นไร อันนี้ก็กลับบ้านไปรีเลือดก็ได้นะ ถ้าเลือดน้อยแต่ว่า creep เลนล่างเข้าก็ไปเคลียร์ล่างก็ได้ครับ ไม่งั้นบ้านบึ้มครับ บอกเลย บ้านบึ้มแน่นอน ยังดีนะคีร่ามันไม่เปรี้ยวแบบสละตัวเอาป้อมนะ วนไปเล่นวนไปเรื่อยแล้วก็รอจับจังหวะสำคัญครับสำคัญเลยล่ะสำคัญ สามารถ flick ดึงแล้วก็จับได้นะ แต่อันนี้ผมยังไม่มี flicker นะเอ้ยยังไม่มี ulti คีร่า <laughs> พลาดจัด เนี่ยจังหวะเนี้ยแต่จริงๆ flick ดึงจับไม่ค่อยแนะนำกับบารอนเพราะมันนั่นแหละครับ แม่งพุ่งหนีได้ผิวชิบหาย แต่เรามี buff แดงนะแจ๊โดนเขาก็น่าจะพุ่งหนียากอยู่ flicker อ่ะเนี่ยถามว่าแก้ทางบารอนยังไง บารอนตีเราโดนทีละ200อ่ะ <laughs> ทีละโดนทีละ200พอเราเปิด skill 2นะ แต่ว่าแบบถ้าเราไม่เปิด2เราก็โดนครับ โดนทีละ600ก็แรงอยู่นะ มีกันเวทด้วยนะครับเนี่ย น่าจะจบแล้วครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ กับแนวทางการเล่นตัวละครแก้โบบารอนโดยโอเมนนะครับ ก็ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดให้กันด้วยนะฮะ ก็เรียกว่าจากการ solo queue 2ตัวของเขาไปได้ เร้าใจอยู่ GG ครับ โอเค อยากดูคลิปตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ขอกันมาได้นะครับ เดี๋ยวไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
I will make your death.